เทศกาลผลไม้และของดีศรีขุนหาญ ครั้งที่ 23 ประจำปี 2568 เชิญเที่ยวงาน ชิม ช้อป ผลไม้ภูเขาไฟ เลือกซื้อสินค้าของดีพื้นถิ่น พร้อมชมการแสดงวัฒนธรรมและศิลปิน ตลอด 8 วันเต็ม ระหว่างวันที่ 30 มิถุนายน ถึง 7 กรกฎาคม 2568 ณ สนามวงกลมอำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 ณ สนามวงกลมอำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ นายอนุพงษ์ สุขสมนิต ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ ได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน เทศกาลผลไม้และของดีศรีขุนหาญ ครั้งที่ 23 ประจำปี 2568 ซึ่งจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องเพื่อประชาสัมพันธ์ผลผลิตทางการเกษตร ส่งเสริมการตลาด เพิ่มรายได้แก่เกษตรกร และส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมในพื้นที่ชายแดน โดยมีนายประวิตร รัตวาน นายอำเภอขุนหาญ นายสิริดล ณ วิไลเจริญ นายกเทศมนตรีตำบลขุนหาญ พร้อมด้วยส่วนราชการ หน่วยงานในพื้นที่ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำชุมชน ผู้บริหารสถานศึกษา เกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนภูเขาไฟ และประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก ภายในพิธีเปิด มีการแสดงรำเปิดงานจากเยาวชนโรงเรียน องค์การบริหารส่วนตำบล และเทศบาลในพื้นที่กว่า 100 คน พร้อมกิจกรรมเปิดตลาดผลผลิตทางการเกษตร และการมอบรางวัลการประกวดผลผลิตทางการเกษตรต่างๆ ได้แก่ ทุเรียน กล้วยน้ำว้า มะพร้าวน้ำหอม สะตอ และกระเช้าผลไม้ ซึ่งเป็นกิจกรรมไฮไลท์ที่สะท้อนศักยภาพของเกษตรกรในพื้นที่ และแสดงให้เห็นถึงคุณภาพผลไม้ของอำเภอขุนหาญได้อย่างชัดเจน โดยเฉพาะทุเรียนภูเขาไฟคุณภาพเยี่ยมที่ขึ้นชื่อของจังหวัดศรีสะเกษ ภายในงานมีการออกร้านจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตร โดยเฉพาะทุเรียนภูเขาไฟ และผลไม้พื้นบ้านอื่นๆ เช่น มังคุด เงาะ สะตอ ลองกอง รวมถึงสินค้าโอท็อปของดีจากชุมชน การแสดงศิลปวัฒนธรรม เวทีรำวงพื้นบ้านขุนหาญคาลิปโซ การแสดงวงโปงลาง การแสดงทางวัฒนธรรม การแสดงจากเยาวชน To Be Number One และคอนเสิร์ตขุนหาญ New Gen Concert 25 นายประวิทย์ รัตวาน นายอำเภอขุนหาญ กล่าวเพิ่มเติมว่า การจัดงานในครั้งนี้เกิดจากความร่วมมือของทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ สถานศึกษา ภาคเอกชน และประชาชนในพื้นที่ ซึ่งส่วนใหญ่มีอาชีพด้านเกษตรกรรม และมีความหลากหลายของผลผลิตทางการเกษตรออกสู่ตลาดตลอดทั้งปี อำเภอขุนหาญมีพื้นที่เหมาะสมต่อการทำการเกษตร โดยเฉพาะพื้นที่ตอนใต้ของอำเภอ ซึ่งเป็นแหล่งต้นน้ำที่มีศักยภาพสูงในการปลูกไม้ผลทางเศรษฐกิจ เช่น ทุเรียน เงาะ มังคุด สตอ ยางพารา และพืชทางเลือกใหม่ เช่น ลำไย ลิ้นจี่ ลองกอง และสละ ที่ยังมีอนาคตทางการตลาด โดยในปี 2568 มูลค่ารวมของผลผลิตทางการเกษตรในพื้นที่สูงถึงกว่า 100 ล้านบาท แล้วพบกันที่งานเทศกาลผลไม้และของดีศรีขุนหาญ ครั้งที่ 23 วันที่ 30 มิถุนายน ถึง 7 กรกฎาคม 2568 ณ สนามวงกลมอำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ